ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้
สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขุสุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องมาอัปดงอัปเดตนะครับเนาะคอกหมูป่าบ้านๆนะครับเนาะอ่าเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วนะครับลูกดกนะครับเนาะสายพันธุ์ตรงเนี้ย สี่ห้าสายพันธุ์เราจะมีอ่า แม่พันธุ์ที่เราทับไว้แล้วนะครับเนาะใครสนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลาน สู่อ้อมอกอ้อมใจนั่นคือเก่านะครับ ตามมาเบิ่งมาชมกันนะครับ ในคอกหมูป่าบ้านๆของบ่าวแอดนะครับ วันนี้ก็จะถึงวันที่แยก แม่กับลูกแล้วนะครับ เพราะว่าก็ได้ประมาณ สี่สิบห้า วันแล้วเนาะ ก็จะ เอาลูก ย้ายไปอยู่อีกคอกหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่เพิ่นก็เริ่มหงุดหงิดเนาะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า เจ้าเด็กๆแต่ละตัวก็ฟันก็เริ่มคมขึ้นเนาะครับ เนี่ย เพราะว่าเวลาเราเลี้ยงเยอะๆแบบเนี้ย มันก็จะทำส่งผลให้ตัวที่เพิ่น เอ่อกินอาหารจากแม่บ่เพียงพอเนาะครับพี่น้อง ทีนี้เราก็จะออกมาขุนเนาะ อีกคอกหนึ่งที่บ่าวแอดก็จะเตรียมไว้ตรงเนี้ย อ่า จะมาขุนและเด็กๆทั้ง สี่ห้า ตัวนี้บ่าวแอดก็จะเอาเข้าไปเลี้ยง แบบปล่อยข้างนอกกับ แม่พันธุ์ที่ทับเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนแม่พันธุ์ที่ทับแล้ว อ่า บ่าวแอดก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในคอกนะครับ เพิ่นได้เดือนสองเดือนเนาะ ตรงนี้ก็อัปเดตเนี่ยเจ้าเบบีน้อย ทั้งสิบเนาะ เนี่ย ก็จะให้แม่เพิ่นพักท้อง สักเดือนเนาะครับเนาะจนเพิ่น เอ่อ แข็งแรงบำรุงแม่เพิ่นแล้วก็ทับต่อไปเนาะครับเนาะให้มีเจ้าเบบีน้อยออกมาให้เชยชมเนาะแล้วตัวแต่ละตัวก็เริ่มตะมุตะมินะครับเนาะเริ่มจะ หัดให้เพิ่นกินอาหารแบบอ่อนๆเนาะเวลาเราแยกออกจากแม่ก็หัดให้เพิ่นกินอาหารอ่อนหัวอาหารเนาะผสมน้ำ อะไรก็ให้มัน สักพักหนึ่งให้มันละลายลงไปแล้วก็เฮ็ดทำให้ลูกเพิ่นกินเนาะครับเนาะเราก็จะเรียกว่าขุนให้มันอ้วนมันพีถ้าเราเอ่อให้อาหารเด็กๆช่วงระยะเวลาที่เราแยกออกจากกับแม่เนาะ มันก็จะส่งผลให้ลูกเพิ่น อ่าเติบโตเนาะครับเนาะแต่ละตัวแต่ละตัวกำลังน่าฮักเลยตัวนี้ก็จะเป็นลูกของเจ้ามังกรดำเนาะครับพี่น้องแต่ละตัวแต่ละตัวกำลังตะมุตะมิ เนี่ยแต่เจ้าตัวเล็กตรงเนี้ยที่เพิ่น ผอมๆตรงเนี้ยเนี่ยนี่ต้องรีบเนาะครับเพราะว่าเพิ่นกินนมบ่ทันหมู่เนาะเนี่ย เนี่ยเราต้องรีบไปขุนเนาะครับ เด็กๆแต่ละตัวเนาะกำลังเริ่มช่วยอาหารอันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราทับไว้เนาะ ก็จะให้กินผัก เลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นห้าตัวตัวเนี้ย สายพันธุ์ลูกดก เนี่ย กำลังโซใหญ่เลยแต่ละตัวส่วนเจ้าเด็กๆนี่ก็จะแยกคอกนี่ออกมาวิ่งเล่นเฉยๆนะครับรุ่นเนี้ยสิบแต้ม เนี่ยอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ทับแล้ว รอคลอดได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว เนี่ยสองแต้ม สองแม่พันธุ์เอาไว้แล้วก็อีกแม่พันธุ์หนึ่งแม่ของเจ้าเด็กๆทั้งสิบนี่ก็อยู่ข้างในเนาะครับเนาะอ่าส่วนเจ้า เด็กๆทั้งห้า ตัวนี้ก็ตัวผู้เดี๋ยวบ่าวเอ๊ะก็จะแยกคอกแล้วเนาะเนี่ย เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัว กำลังโซใหญ่เลยอาหารว่างกินอาหารว่างเนาะวันนี้ ปล่อยออกมากินอาหารว่างกัน เนี่ยสายพันธุ์ลูกดกแต่ละตัวอันนี้ก็จะเป็นคนละไซส์กันนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมารับเอาแล้วเนาะ ทักทายเข้ามาแล้ว สองสามวันก็จะมีคนมารับเอาเจ้าสี่ตัวห้าตัวเนี้ย ในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะอ่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเบิ่งเนี่ยนี่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวเนาะครับโตเร็วเนาะเนี่ย ขนาดตัวนี้ก็ออก มาอีกแล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องสนใจเนาะครับว่า เฮาสิมีตลาดหรือบ่มีตลาดเราก็เลี้ยงล้างเลี้ยงเหมือนบ่าวแอดก็เลี้ยงปากต่อปากเหมือน ผู้ช่วยพาดเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแบบ บ่าวแอด แนะนำบ่าวแอดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมอาหารของเราก็บางครั้งก็ต้มบอนก็เหมือนกับผู้ใหญ่พาดบอกผู้ช่วยพาดบอกเนาะครับเนี่ย แต่ละตัวสวยใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ ขุนนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะ ไปเอาหัวอาหารมาขุนสักสองศอกเนาะ เนี่ยเจ้าเด็กๆทั้งสิบ ส่วนรุ่นพี่นี่ก็ห้าแต้มนี่ก็เป็นลูก แม่พันธุ์คนละคอกเนาะครับ เนี่ย อันนี้ก็ทับเรียบร้อยพันธุ์ลูกดกเนาะครับเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วลูกดกเนาะครับเนาะสายพันธุ์ตรงเนี้ยมี อ่า หมู สี่สายเลือดเนาะครับเนาะแต่เราจะเน้นเหมยซานเป็นหลักเนาะครับ เพราะว่าอย่างมันจะทำให้อ่าลูกดกเนาะครับเนาะแล้วก็ ทับป่า แล้วก็ เนื้อของอ่าหมูดำภูพานแล้วก็ดูร็อกนะครับแล้วก็ป่าสี่สายพันธุ์อยู่ในรางเดียวกันเนาะครับทับผสมเรื่อยๆเนาะครับจนได้มา พันธุ์ตรงเนี้ยเห็นไหมขนเพื่อก็จะเป็นเหมือนป่าเลยเนาะครับเนาะแต่ลูกเพซิดกเหมือนเหมยซานเนาะ เนี่ย เนี่ยมันจะตัวโตกว่านี้อีกเนาะได้ ได้ลูก และก็ตัวใหญ่ขึ้นเองเนาะครับเนาะ การเลี้ยงหมูป่าตรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะครับหนึ่งตัวที่บ่าวแอดทับไว้ อ่า ได้เดือนกว่าแล้วเนาะเนี่ย เนี่ยคอกนี้ก็ที่บ่าวแอดสำรองไว้แต่ละคอกเวลาอ่าเราทับแม่พอกแม่พันธุ์ตรงนี้ก็เป็นเด็กๆทั้งห้าเนาะ เนี่ย เพิ่งจะมาปล่อยรวมเนาะเพิ่งขุนเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นเติบโตแล้วแล้วก็จะมีเอื้อยอ้ายที่เพิ่นทักบ่าวแอดมาจะมาเอาอาทิตย์นี้เนาะครับแล้วส่วนตัวผู้ตัวนี้บ่าวแอดจะเก็บไว้เนาะครับ เป็นพ่อพันธุ์เนาะ เนี่ยเพราะว่า อยู่คนละสายเลือดเลยเนาะ เนี่ย นี่ส่วนนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเนี่ยอันนี้จะคอกเดียวกันหมด เนี่ย แต่บ่าวแอดก็จะปล่อยแค่ตัว ตัวเมียเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ มี คอกนี้ อ่าได้ เก้าแต้มก็เหลือแต้มเดียวเนาะ เนี่ยเหลือจะเจ้าตัวตัวเนี้ยตัวเมียตัวเนี้ยเก้าแต้มที่เหลือเขาก็เอาเอาไปหมดแล้ว อ่าส่วน สามแต้มตัวเนี้ย เขาก็มาเอาไปเจ็ดตัวแต่เหลือไว้สามตัวเนี่ย มันก็เลยไล่เลี่ยกันเนาะครับเนาะส่วนเด็กๆทั้งสิบก็วิ่งเล่นออกมาวิ่งเล่นแล้วเนาะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งบ่าวแอดก็ต้องแยกไปขุนแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเริ่มดื้อเนาะครับเนาะมาหากินอาหารแย่ง กับเอ่อ พี่ๆเนาะเพราะว่าอย่างลำไส้เพิ่นยังบ่ดีเนาะครับเนาะยังตัวเด็กๆอยู่แต่นี้ก็ห้ามบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ออกมาหากินแบบนี้ตามหลักแล้วบ่าวแอดจะไม่ให้กินนะ จะไม่ให้มายุ่งแต่ก็ต้องปล่อยเพิ่นออกมาเล่นข้างนอกเพราะว่าเพิ่นเยอะจัดเนาะครับเนาะบางทีก็สิบแต้มอยู่ในคอกแคบๆก็เลยปล่อยออกมาเล่นเนาะครับพี่น้อง แต่ละตัวไม่ใช่ลูกเจ้าตัวนี้นะเนี่ย แม่พันธุ์อยู่ข้างในนู่นนะพี่น้อง สีกำลังงามเลยอันนี้ก็จะเป็นลูกของเจ้ามังกรดำนะครับทั้งทั้งสิบแต้มตรงเนี้ยเนี่ย กำลังตะมุตะมิแต่ตามหลักแล้วก็ห้ามไม่ได้นะครับเนาะเราให้อาหารแม่มันก็ต้องกินอาหารกับแม่อีกเนาะครับก็เลยปล่อยเลยตามเลยเพราะว่ายังไงบ่าวแอ๊ก็จะแยกขุนแล้วเนาะแยกออกไปต่างหากเลยทีเนี้ย ให้เพิ่นหย่านมเลยเนาะ เนี่ยแต่ละตัวก็มาออกมาวิ่งเล่นเนาะอืม อืม อืม เดี๋ยวอ่าแม่ไผ่สนใจเนาะครับเนาะสิบสี่เต้าเนาะเนี่ยแม่พันธุ์ของบ่าวเอสมีสิบสี่เต้านะนะ ที่บ่าวเอสเก็บไว้เนี่ยสิบสี่เต้าเราจะนับเต้า เนี่ย เนี่ยทับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เชื่องเนาะครับเนาะอืม อืม อืม อ่า เนี่ย ได้เดือนได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะทับไว้ เจ้านู้นเจ้านู้นก็เดือนกว่าๆเนี่ยขนเพิ่นเนี่ยก็เป็นอ่าสายพันธุ์เลือดร้อยมีเลือดร้อยมาผสมบ่แม่นเลือดร้อยเลือดเลือดสูงมาผสมเนาะครับเนาะเนี่ยแต่ก็จะเป็นพ่อเผือกเลือดร้อยมีเชื้อของพ่อเผือกเลือดร้อยแล้วก็พ่อพันธุ์ดูร็อกที่บ่าวแอดเอามาทับแล้วก็ หมูดำเอ่อหมูดำภูพานเนาะครับเนาะ เนี่ยอยู่ในสายพันธุ์ตรงเนี้ยนี่ที่เหลือตรงเนี้ยที่บ่าวเอสเก็บไว้เนาะครับแล้วเบิ่งขนเพิ่นจะแตกต่างกันเลยเนาะครับ เนี่ย อืม กินโซยใหญ่เลยอาหารลดต้นของต้นทุนเนาะที่บ่าวเอสให้ไว้ก็จะเป็นพวกกล้วยแล้วก็ หญ้าต่างๆเนาะครับเนาะแล้วแต่บ่าวเอสหาได้เนาะ รูปลักษณ์เนาะครับที่บ่าวเอสเอามาให้เบิ่งอ่าส่วนเจ้าเด็กๆนี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแยกคอกไปอยู่ต่างหากแล้วมันเริ่มออกมา ดื้อนะครับเนาะออกมาหากิน นำเอื้อยอายเนาะเพราะว่าบ่าวเอสไม่อยากจะให้กินเพราะว่ามันยังเด็กอยู่แล้วมันเห็นไหม ตัวนี้ก็ ต้องแยกออกจากแม่เพราะว่าเพิ่นตัวเติบโตแล้วเพิ่นก็ กำลังวังชาเพิ่นมันมีหลายตัว อาจจะสู่กินนมสู่เพิ่นหมู่บ่ได้ก็ต้องจะ เวลาเราขุนมันจะยากเนาะครับเนาะส่วนใจเด็กๆตรงนี้ก็บ่าวเอสก็เริ่ม เอามาขุนเรียบร้อยแล้วบ่าวเอสก็เริ่มมาปล่อยไว้ข้างในแล้วก็จะเอาเด็กๆทั้งสิบเข้าไปขุนต่อเนาะครับเนี่ย คอกก็คอกบ้านบ้านเนาะครับพี่น้องเนี่ย ขยายพันธุ์ไวจริงๆนะครับอ่า ไอเลี้ยงหมูป่าเนาะเนี่ย เด็กๆแต่ละตัวก็โซยใหญ่เลยนั่นอ้วนตะมุตะมิเนาะครับเนี่ยเนี่ย รอดแล้วเนาะสำหรับอ่า เหลือจากที่บ่าวแอดปล่อยให้เอื้อยอายที่เพิ่นมารับไปเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ยถามว่าอ้าวหนึ่งพันใบแดงนะหนึ่งพันนะ ใบใบเทา หนึ่งใบเทานะเนี่ยรุ่นเนี้ยหนึ่งใบเทาเพราะว่าเราก็ ขุนทั้งเอาหกอาหารอันนี้ก็เดือนเอ่อสองเดือนกว่าๆแล้วเนาะครับเนาะเนี่ย อันนี้ก็ยังผอมนะเดี๋ยวกินอิ่มแล้วจะอุมุอิมิกว่านี้อีกแต่ก่อนจะเลี้ยงโอ้ ผอมมากส่วนเจ้าเด็กๆก็เริ่มเข้าไป ร้องงอแงกระจองงอแงกับแม่ข้างในแล้วเนาะครับอืม อืมอืม บ่าวเอ็กก็ต้องแยกใช่ไหม อืม แม่เพิ่นก็เริ่มหงุดหงิดเนาะพี่น้องอืม อืม เนี่ยกระจองงอแงเริ่มแล้วเนาะครับแม่เพิ่นก็เริ่มหงุดหงิดและอยากเป็นแสกเป็นสาวแล้ว เนี่ยเดี๋ยวบ่าวแอดก็ จะแยก ออกพรุ่งนี้เนาะวันหยุดวันอังคารวันหยุดบ่าวแอดก็จะแยกออกเนาะ เนี่ย เนี่ยลูกกระจองงอแง อืมแม่ก็เริ่มหงุดหงิดเนี่ย คืออาการตรงที่ เพิ่นหงุดหงิดแบบนี้ก็คือว่าเพิ่นเจ็บเนาะครับเนาะ แบบลูกเพิ่นก็มีเขี้ยวเนาะ อืม เนี่ย เนี่ย เนี่ยเพิ่นก็นอนโซให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ การเลี้ยงลูกเพิ่นเพิ่นก็เริ่มหงุดหงิดอยู่เนาะครับแต่เพิ่นก็ ยังให้ นมลูกอยู่เนาะครับพี่น้อง แต่จะมืดๆฝนจะตกเลยเนาะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ถ้าได้สิบสองแต้ม เนี่ยเห็นไหมขนาดสิบแต้มก็ยังขนาดนี้แย่งกันขนาดเนี้ยดูดิ แต่ถ้าได้สิบสองแต้มเราก็ต้องได้เอา อ่าซื้อนมมาใส่นั้นเลี้ยงเพิ่นคือเก่าเนาะครับเนาะ กำลังงามเลยเนาะครับพี่น้องแต่ละตัว อืม นี่คือการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะ เนี่ยบ่าวเอ็กก็เริ่มใส่อกใส่ใจได้พี่น้องเนี่ย เนี่ย รู้กระดกเนาะครับสายพันธุ์ตรงเนี้ยเนาะ แม่พันธุ์ดอกรัก อืม อืม กินอาหารอิ่มแล้วเพิ่นก็ถึงเวลาให้ นมลูกเนาะครับเนาะ น้ำหวาน เริ่มจะหมดแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเอ็กก็วันอังคารนี้ แยกคอกออกเนาะครับเนาะ แม่พันธุ์สาวของบ่าวเอ็กกับเอ่อเด็กๆทั้งห้าอันนี้ก็ครบสองเดือนกว่าๆแล้วเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ทับได้เดือนเนาะครับหนึ่งเดือนสองตัวนะที่บ่าวแอด เก็บไว้ที่จะเป็น พวกเศษต้นกล้วยที่บ่าวแอดทิ้งและโยนไว้ให้กินเนาะเป็นอาหารว่างเนาะครับพี่น้อง เนี่ยเด็กๆเนี่ยบ่าวแอดก็เริ่มแยกออกมาอยู่กับ แม่พันธุ์แล้วเนาะเดี๋ยวเพราะว่าจะ ขนย้ายเนาะครับเจ้าเด็กๆทั้งสิบ ไปขุนเนาะเนี่ยขุนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอ่าตัวตัวนี้มันก็เป็นแม่คนละคอกกับตัวเจ้าตัวนั้นน่ะเพราะว่าพี่ๆเขา ก็เอาให้เกษตรกรไปหมดแล้วเนาะหกเจ็ดตัวก็เหลือไว้ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยก็จะเลี้ยงไว้เนี่ยเนี่ย ครบ จะครบสองเดือนเนาะเนี่ย แม่พันธุ์สวยงามมากเลยนะครับเนาะพันธุ์ลูกดกพี่น้องอืม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบ่าวเอ็ดก็เริ่มมาขุนหมูให้มันอ้วนมันพีแล้วก็ทับเนาะครับเนาะแต่ละตัวแต่ละตัว ส่วนเจ้าตัวผู้นั้นก็จะเอาเป็นเป็นพ่อพันธุ์ที่กำลังกินกำลังโซยอยู่รุ่นเดียวกันสาม สามแม่พันธุ์เนาะแล้วก็หนึ่งผู้ เนี่ย แต่ตรงนี้ก็ทับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเต้าเพื่อก็จะมีอยู่ สิบสี่เต้าเนาะครับเนาะเนี่ยรุ่นเนี้ย สิบสี่เต้า เนี่ย โซยใหญ่เลยเนาะส่วนเจ้าเด็กๆตรงเนี้ยพรุ่งนี้ บ่าวแอดก็ ครบแล้วเนาะครับเนาะอ่า สี่สิบห้าวันเนาะครับเนาะเป๊ะพอดีเนาะเด็กๆพวกนี้เห็นไหม ใจบ่าวแอดก็ไม่อยากจะให้มากินอาหารร่วมกับพี่ๆเขาเพราะอะไร เพราะว่า มันยังเด็กอยู่เนาะครับลำไส้มันไม่ดีแต่มันห้ามไม่ได้เนาะครับเนาะ ตัวเล็กๆมันก็ซนแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ลูกเจ้านี่นะแม่มันอยู่ในคอกเนาะครับเนาะ แต่มันมุด ออกมาเล่นเนาะครับก็เลยมากินกับพี่ๆเขาเนี่ยกินอาหารกับพี่ๆเขา เนี่ยอันนี้ก็แม่แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง สวยใหญ่เลยทีนี้บ่าวแอดก็พรุ่งนี้เนาะ ก็จะเป็นวันแรก แหกหมานที่จะนำเด็กๆทั้งสิบเนี่ย อ่าย้ายเนาะครับเนาะเข้าไปขุนต่างหากเนาะครับให้เพิ่นกินแต่หัวอาหารอ่อนๆอย่างเดียวทีนี้นะไม่ให้มันกินอย่างเลยทีนี้มันก็ สีสันลูกไอ้มังกรดำที่บ่าวแอดเคยอ่า แนะนำพี่ๆเพื่อนๆเนาะครับเนาะเนี่ยส่วนเด็กๆพวกนี้ก็บ่าวแอดก็ย้ายออกมาแล้วเพราะว่าเกษตรกรเพิ่นก็มาเอาไปผู้ละสองผู้ละตัวสองตัวเนาะครับเนาะแล้วแต่เพิ่นชอบในการเลี้ยงอ่าแบบทุนเฮาน้อยเฮาก็มาเอาตัวแบบนี้ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะไปแยงไปพร้อมเบิ่งพฤติกรรมไปพร้อมเนาะครับแต่บางเจ้าเพิ่นมาเพิ่นก็มารับเอาแม่พันธุ์ที่เราทับไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวผู้ที่จะเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย ให้กับคอกบ่าวแอดต่อไปตอนแรกว่าจะไม่เลี้ยงทีนี้บ่าวแอดก็จะไปไว้ตัวผู้ไว้ใน คอกนั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดการนะครับเนาะส่วนเจ้าเด็กๆก็เริ่มคุ้นชินกับคนที่เขาเลี้ยงเนาะครับเนาะสีสันลายแต่งถอกแต่งไทย แต่ละตัวแต่ละตัว แม่พันธุ์ เจ้าเด็กๆทั้งสิบนี่ก็อยู่ในคอกเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็เก็บไว้เนาะอ่าที่เหลือ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็จะแวะเวียนเข้ามารับไปนะครับเนาะอีกสองสามวันเนี่ย ห้า ตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยว อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็จะมารับไปเนาะครับทักทายกันแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ยเด็กๆนี่ก็ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงไปประมาณเดือนกว่าๆเนาะขนเพิ่นก็จะเริ่มเป็นแบบพี่ๆเห็นไหมเนี่ย อ่าเป็นรูปลายแต่งถอกแต่งไทยก็จะเริ่มเป็นแบบเจ้าตัวเนี้ยแต่ก่อนใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้เด็กๆเนาะครับเนาะทีนี้เพิ่นเติบโตขึ้นไปเดือนสองเดือนแบบนี้นะจะเป็นประมาณเนี้ยตามหลักแล้วเนาะครับเนาะถ้าตลาดเรายังดีเหมือนเดิม เลี้ยงลูกหมูแล้ว ตัวเล็กๆนั้นเราปล่อยไปเลยเนาะครับเนาะพอเราเอาอยู่มันก็คือต้นทุนของเราเนาะครับเนาะค่าเอาหุงอาหารของเราแต่ถ้าเพิ่นมารับเอาไปทั้งคอกเหมือนแต่ก่อนก็ เอ่อมันจะเป็น กำไรของเราถ้าตัวนี้มันคลอดออกมาสิบแต้มแบบเนี้ยถ้าเราเลี้ยงไปมาสักเดือน กว่าๆแล้วก็ปล่อยออกไปเลยใช่ไหมเชื่องเพิ่นอิ่มแล้ว เนี่ย เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ยขุนมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ เนี่ยจนเติบใหญ่ขนเพิ่นก็สู้สั้นซี่ขึ้นแบบนี้เนาะครับเนาะเนี่ยสายพันธุ์บางคนก็บอกเป็นป่าเลือดร้อยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับสายพันธุ์เลือดผสมสี่ห้าสายพันธุ์ในจุดตรงเนี้ยจะมันจนจะจนมาได้แม่พันธุ์ตรงเนี้ยบ่าวแอดก็เลย ตอนแรกว่าท้อกว่าเราจะได้แม่พันธุ์ของเรามาเนาะ เนี่ยพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์หูตั้งเนาะครับพี่น้อง แต่เด็กๆนี่กำลังตะมุตะมิไม่ใช่ลูกของ แม่พันธุ์สาวตรงนี้นะครับ เนี่ย แม่เขาอยู่ในคอกนะเนี่ย โซนออกมา กินอาหารทั้งที่บ่าวแอดไม่อยากจะให้กินเลยเนาะเพราะว่ากระเพาะอาหารเพิ่นยัง น้อยอยู่เพิ่นกินเข้าไปยันเพิ่นท้องสอกท้องเสียแต่ก็เลยต้องยินยอมปล่อยไปเพราะว่ามันลอดคอกออกมาเนาะ มันมุดคอกออกมา แต่ละตัวโซน นู่นน่ะ แม่ก็อยู่คอกนู่นเนาะเดี๋ยวก็จะย้ายแล้ว แล้วก็ปิดรูไม่ให้ออกมาเที่ยวเล่นแล้วเนี่ยไว้ประมาณให้เติบใหญ่ก่อนประมาณสองเดือนค่อยเอาออกมาเนาะบางครั้งก็พี่ๆเพื่อนๆเขามาทักทายก็อยากได้ก็ปล่อยไปไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ และไม่ได้ตูมเดียวเหมือนแต่ก่อนเนาะสภาวะแบบนี้เราก็เลี้ยงไปแบบเนี้ยในความชอบส่วนตัวด้วยเนาะครับเนาะเจ้าเด็กๆวันนี้เด็กๆแต่ละตัวก็โซยอาหารว่างเนาะครับเนาะ เนี่ยแม่พันธุ์ เด็กๆ อันนี้ก็จะรื้อคอกวันเนี้ย เนี่ยแม่พันธุ์ ปุ๊บ เล่นฝนตก เด็กๆทั้งสิบ ก็จะย้ายวันเนี้ย กำลังตะมุตะมิเลย เนี่ย เดือนกับสี่สิบห้าวัน สี่สิบหกวันแล้วเนาะครับเนี่ยวันนี้ก็จะย้ายออกจากแม่แล้วก็รอให้แม่พันธุ์ของเรา แต่งส่งแต่งสาวเนาะที่เป็นผู้สาวแล้วแบบนี้ จะไม่ให้มันเข้ามาใกล้กันเลยเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายก็ให้กินอาหารกับแม่ก่อนเนาะครับเนาะเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวน่ารักสีสัน เนี่ย เพราะว่าน้ำนมของแม่ก็ความหวานมันก็เบิดเลยเนาะครับเนาะ แล้วก็แม่เพิ่นก็งุดหงิดลูกเพิ่นก็ตัวโตแล้วก็ทำให้แม่รำคาญเนาะครับเนาะ ถึงเลยต้องแยกออกแล้วทีเนี้ย อ่า เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนาะ เราก็ต้องแยกเพศ แยกตัวผู้กับตัวเมียออกจากกันเนาะ ลูกเด็กๆ เพราะว่า สามสี่ เดือนนั้นมันก็ทับได้แล้วเนาะ เนี่ยก็เหมือนกับข้างนอกเนี่ย ก็เหมือนกับแม่พันธุ์สาวสองตัวนี่ก็ทับเรียบร้อยแล้วกำลังอ้วนตะมุตะมิเพิ่งจะได้ทับได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะครับเนาะ เกือบสองเดือนแล้วทับ สักพักหนึ่งก็จะตัวโตเนาะ ขึ้นเนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนเล็กๆแล้วก็ตัวโต แต่ส่วนเจ้าสี่ตัวที่หลงเหลือจากอ่าเอื้อยอ้ายมาเอาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ่าฤดูฝนเนาะครับเนาะ อ่าหญ้าข้างๆนี่ก็บ่าวแอดก็ไปเกี่ยวไปตัดมาให้กินตลอดโยนให้เพื่อนกินเป็นอาหารว่างเนาะ เสริมวิตามิน ตรงนี้ก็จะเป็นการให้อาหารลูกเนาะครับเนาะ มาอัปดงอัปเดตลูกหมูป่าของบ่าวแอด ทำไมเอ่อถ้าเราเลี้ยงลูกดกเนาะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งหรือสองตัวที่เพิ่นจะกินน้ำนมจากแม่บ่ได้ เพราะว่าไอ้น้องเพิ่นก็หลายเนาะครับ เพิ่นก็แย่งกัน ทีนี้บ่าวแอดก็จะเปลี่ยนอ่าแยกออกไปเลยเนาะครับเนาะ เราจะมาให้ขุนอาหารดีกว่าเนาะ เพื่อเจ้าตัวเล็กตัวเนี้ย เนี่ย มันจะผอม เพราะว่ามันได้กินน้ำนมจากแม่ไม่สม่ำเสมอ เนี่ย วันนี้บ่าวแอดมาอัปดงอัปเดตคอกหมูป่าบ้านๆของบ่าวแอดเนาะ กับแม่พันธุ์ลูกดกเนาะครับ เนี่ย หลายๆคอกได้มาเอาแม่พันธุ์จากบ่าวแอดไปก็หลายเจ้านะครับ เนี่ย แต่ก็ทำให้ลูกดกเพิ่นก็ติดอกติดใจมาทุกมื้อนี้เนาะ เนี่ย บ่าวแอดก็ฮึกสู้อีก เป็นกำลังอกกำลังใจให้อ่าพี่น้องเนาะ อ่าชาวเลี้ยงหมูป่าของเฮาเนาะ แต่ละตัวแต่ละตัวบ่าวแอดก็ขุนไว้เนาะ เนี่ยบ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะคอกหมูป่าบ้านๆเนาะครับท่านผู้ใดที่สนใจเนาะครับเนาะในอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะทักทายไถ่ถามกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะในสายพันธุ์ลูกดกเนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวบ่าวแอดก็พามาแนะนำเนาะครับเนาะกี่เดือนเนาะครับเนาะที่เราจะแยกลูกหมูที่เราจะออกไปขุนเนาะครับเนาะเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเริ่มตั้งท้องเนาะครับเนาะหรือก็เริ่มตั้งแต่แม่พันธุ์ที่มันติดสัตว์เรียบร้อยบ่าวแอดสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปบุญยูสู้ค้ำรู้เรื่องเรือเรื่องสุขคู่สุขคนนะครับไปแล้วนะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนละแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานนำคือเก่าครับผมไปแล้วครับ